ก็สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นหวยฮานอยนะคะฮานอยรอบเย็นนะคะ พิปกแล้วก็วีนะคะ อันนี้คือคำเตือนจากช่อง อันนี้ก็คือของเมื่อวานนะคะ ของเมื่อวาน นี้ ไปที่วีนะคะ76กับ92นะคะ วันนี้ ของวันนี้ อันนี้คือวันที่11อันนี้ระวังเบิ้ลนะคะ อันนี้ตัวรอง ก็จะมี76 36 73 35 75 56 95 69 97แล้วก็93อันนี้มันจะกลับในตัวแล้วมั้งเนี่ยอันนี้76 97 56 9 96อันนี้น่ากลับไปแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะฮานอยนะคะ เมื่อวานนี้เข้าไปที่วีนะคะ วันนี้ ก็ประมาณนี้ นอยรอบเย็นนะคะพิเศษปกติ VP นะคะนอย พิเศษปกติ VP หวยลาวลงแล้วนะคะ